ทำไมถึงต้องใช้เข่งปลูกผักคะพี่ดินเพราะว่าอะไร
อ๋อที่ผมใช้เข่งเพราะว่าหนึ่งมันดูแลง่ายครับดูแลจัดการง่ายและอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเสียเวลาหมักปุ๋ยด้วย
อืม อืม
แล้วก็วิธีทำง่ายๆคือเราเอาปุ๋ยคอกมา ปุ๋ยคอกมาใส่ ครึ่งเข่งเลยนะครับปุ๋ยคอกครึ่งเข่งแล้วก็เอาหน้าดิน
อืม
ที่มีที่เรามีก็มาเติมให้มันเต็มไปเลย
อืม
พอเติมหน้าดินเต็มสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องใช้ ฟางเอามาปกคลุมเพื่อเก็บความชุ่มชื้น แล้วเราก็สามารถปลูกได้แบบง่ายๆ
อืม
อันนี้คือข้อดีแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราวางเป็นแปลงแบบนี้เราวางหนึ่งสองสามสี่เงี้ยระยะห่างมันนี้มันก็คือเมตรห้าสิบ
อ่า ค่ะ
เมตรห้าสิบถ้าเราจะใช้ผ้ายางปูเราก็ปูแต่ของผมข้อดีอย่างหนึ่งคือผมมีโรงสีผมจะมีกระสอบเก่าผมก็เลยเอากระสอบเก่ามาปูเพื่อกันวัชพืชมันขึ้นมาจากข้างล่าง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งพอมันเป็นเข่งอย่างเงี้ยเวลาเราวางติดกันเงี้ย มันจะมีช่องระบายอากาศได้ดีมันจะเลยทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้เร็วแล้วอีกข้อข้อดีของมันคือมันไม่ทำให้
ค่ะ
ผักที่เราปลูกเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเพราะว่ามันระบายอากาศระบายน้ำได้ดี น้องแมมดูตรงนี้น้ำยังแฉะอยู่นะครับแต่ถ้าเราก็สามารถปลูกผักอยู่บนนี้ได้เลยเพราะว่า
ใช่ค่ะตัวนี้น้ำเต็มเลย
มันไม่เกี่ยวกับน้ำน้ำแฉะยังไงเราก็ปลูกได้ และอีกอย่างหนึ่งคือข้อดีบางคนอ่ะขุดสระขึ้นมาใหม่นะครับ ดินอ่ะถ้าเราเอาปุ๋ย เราเอาอินทรีย์วัตถุมาปรับปรุงหน้าดินกว่าจะได้ดินปลูกผักใช้เวลานานครับแต่วิธีนี้ประหยัดทั้งปุ๋ยประหยัดทั้งเวลา
อืม
มันทำให้เราคุ้มค่ากับการลงทุนครับเพราะว่าลงทุนครั้งเดียวเวลาเราถอนเสร็จ เราก็สามารถเอามาปลูกขึ้น ได้อีกเลยเพราะว่าสมมติว่าวันนี้อย่างของผมปลูกหอมผมถอนหอมวันนี้ปุ๊บผมก็สามารถปลูกหอมต่อได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปยกแปลงขึ้นมาใหม่ก็คือใช้ปลูกบนตะกร้าที่เดิมได้เลยดินเดิมด้วย
ใช่ ใช่ครับปลูกได้ดินเดิมนี่แหละครับแล้วก็ถ้าดินมันยุบเราปลูกไปถอนสองสามรอบดินเริ่มยุบเราก็
เติมดินใช่ไหมคะ
เติมดินคือเอาดินจากนี้แหละ ขึ้นมาเติมเลยครับขึ้นมาเติมแล้วก็คลุมืฟาง
อ ม
สิ่งสำคัญก็คือต้องห่มฟางตลอดเพราะว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้เขาจะทำงานต้องมีฟางคอยปกคลุมให้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูแปลงตรงนั้นก็ได้ที่ปลูกแล้วอันนั้นพร้อมที่จะขายวันที่ยี่สิบสองเดือนหน้านี้เลยครับ
อ๋อโอเคค่ะไป อันนี้ก็คือใช้ปลูกหอมแล้วทุกคนนี่ค่ะคลุมฟางคลุมอะไรเรียบร้อยแล้ว วิธีนี้ก็คือหญ้าแทบจะไม่ขึ้นเลยน้อยมากพี่เจ้าแหม่ไปดูแปลงตรงนั้น
อันนี้หอมที่ที่ปลูก หนึ่งวันนะครับสภาพมันก็จะเหี่ยวอย่างนี้เลยครับ
อืม
หอมที่ปลูกใหม่หนึ่งวันอันนี้เขาเรียกว่าหอมบัวเลยนะครับพอปลูกใหม่มันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่เราปลูกไปแล้วเดือนกว่ามันจะเป็นยังไงมาดูทางนี้เลยครับ
ไป ไม่ต้องกังวลเรื่องหญ้าขึ้นเลย
ดูแลจัดการง่ายครับ อันนี้ที่แปลงที่ปลูกใหม่
เห็นบอกว่าเพิ่งปลูกไปเมื่อวานปลูกเมื่อวานเลย
ใช่อันฝั่งนี้ปลูกเมื่อวานครับ อันนี้ปลูกไปได้เกือบเดือนแล้วฝั่งนี้
หอมสวยมากเลยนะคะทุกคน โอ้สวยมาก อันนั้นกี่เดือนแล้วคะ ที่จะพาไปดู
อันนี้เพิ่ง ได้หนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนนิดหน่อยแต่วันที่ยี่สิบสอง ตุลานี้ก็ครบสองเดือนครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือต้องเว้นช่องเดิน ที่เราเดินนะครับหนึ่งเมตรนะครับตัวแปลงเนี้ยใช้เข่งสี่อันมันจะตกอยู่ที่เมตรห้าสิบ แต่ช่องนั้นที่เราเอาไว้ใส่น้ำพุ่งก็คือหนึ่งเมตรเราจะเดินจัดการได้สะดวกสบายนะครับ
เวลาเดินก็จะไม่เบียดด้วยจะพอดีในการเดิน
ใช่ครับนี่เลยครับ ว่าทำไมเราต้องใช้เข่งปลูกผักเพราะว่ามันดูแลจัดการง่าย
อืม
และประหยัดทั้งเวลาไม่ต้องเสียเวลาหมักปุ๋ยขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ
ขอบคุณที่กดติดตามเพจเจ้าแหม่มแล้วก็คลิปความรู้ดีๆแชร์ความรู้ออกไปนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าการปลูกผักบนเข่งจะง่ายแบบนี้